อันนี้คือชุดวัดปริมาณน้ำฝนนะครับ ส่วน ประกอบไปด้วยนี่คือภาคส่งข้อมูล นี่เป็นภาครับข้อมูลนะครับ ส่งข้อมูลโดยผ่าน module UHF นะครับ ตัวนี้เป็น module UHF ตัวส่ง ตัวนี้เป็น module UHF ตัวรับนะครับ ก็มีหลักการอยู่ว่า รับค่าจากสวิตช์จากเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ก้ามปู นี่นะครับ รับ
บอกกล้ารับปากว่าสิลืมฮัก
นี่นะครับ ค่า rainfall จะเปลี่ยนไปนะครับ ตามการกด ตามการ เซ็นเซอร์อ่านค่าได้นะครับ นี่เป็น ค่าแบตเตอรี่นะครับ จะคอยตรวจวัดค่าแบตเตอรี่ ว่าแบตเตอรี่ สามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ ตัวนี้เป็นภาครับ